สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆช่องทางนะครับ YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ ทางร้านก็พามาชม power ของ B-TECH นะครับ B-TECH นะครับเป็นpower 2 Channel นะครับ เข้ามาทั้งหมดอยู่ น่าจะมี8ถึง10 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เข้ามาทั้งหมดอยู่ 2 ตัวนะครับ สภาพเป็นของมือหนึ่งนะครับ เป็นของมือหนึ่งนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เข้ามาอยู่น่าประมาณ8ถึง10 ตัว นะครับ เป็น power ของ B-TECH ของ class D นะครับ เป็นรุ่น D 7000นะครับ เป็นรุ่น D 7000นะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ใช้งานปกตินะครับ B-TECH นะครับ D 7000นะครับสภาพ ตัวนี้นะครับโหลดได้ถึง 2 โอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับจะโหลดได้ถึง 2 โอห์มนะครับ power รุ่นนี้โหลดได้อยู่ประมาณถึง 2 โอห์มนะครับ เป็นของ class D นะครับพี่ท่านไหนสนใจก็สามารถแวะเข้ามาชมได้นะครับที่ครับ อันนี้ใบอินวอยนะครับ วันที่ผลิต นะครับ ตัวนี้นะครับ จะสามารถโหลดได้ถึง 2 โอห์มมันจะเป็นเสียงกลางเสียงเบสได้หมดนะครับ แบรนด์ดังนะครับ แบรนด์ดังนะครับ B-TECH นะครับ ผมก็เลยเอามานำเสนอ 2 ตัวนะครับ แต่มีเยอะนะครับ น่าจะประมาณ8ถึง10 ตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ สั่งได้นะครับ ลูกค้าซื้อแท่นหนึ่งก็ได้นะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูสเปคนะครับของ B-TECH รุ่น D 7000นะครับ D 7000 นะครับขับเบสขับกลางได้สบายนะครับ เดี๋ยวมาลองดูสเปคนะครับ นะครับนี่ครับสเปคนะครับกล่องครบคู่มือครบนะครับ สเปคประมาณนี้นะครับ มีทั้งตัวนี้เหลือรุ่น4 Channel นะครับ2 Channel เขายังไม่เข้ามานะครับนี่ครับสเปคนะครับรุ่น 7000นี่ครับ8 โอห์มนะครับ อยู่ที่ 3,000 นะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 5,500 นะครับ 2 โอห์มอยู่ที่ 7,000 นะครับนี่ ครับน้ำหนักอยู่13ถึง15กิโลนะครับรวมกล่องก็ประมาณ 15กิโลนะครับเนี่ยครับสเปคนี้นะครับ เป็นของ class D นะครับ2 Channel นะครับนี่ 7,000 ที่ 2 โอห์มนะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 5,500 นะครับ 3,000 อยู่ที่ 8 โอห์มนะครับ เป็นของมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับทางบริษัทนะครับ B-TECH เขา เสนอในราคาอยู่ที่แท่นตัวนี้อยู่ในราคาอยู่ที่เป็น switching นะครับ class D ในอยู่ที่ราคาอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับ มือหนึ่งนะ 19,500 19,900 บาทนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ขับเบสขับอะไรได้นะครับ สบายนะครับ ขับกลางก็ 8 ดอกได้นะครับ หรือจะเอาไปขับ 18 ข้างละ2ข้างละ3ได้หมดนะครับ โหลดได้ถึง 2 โอห์มนะครับ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนี่ครับ ตัวนี้นะครับ เขาสั่งพิเศษก็คือ เขาจะให้ เจาะระบายความร้อนนะครับ อันนี้เจาะนะครับ อันนี้ก็เจาะนะครับเนี่ยครับเจาะหมดเลย นะครับ เจาะเพื่อระบายความร้อนให้ได้ดีที่สุด นะครับนี่ครับ ไฟเข้าก็จะเป็น speakon ไฟนะครับ สีฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบายความร้อนนะครับ อันนี้ก็ XLR นะครับ speakon ออกอยู่ตรงล่างนะครับ อันนี้ก็ สัญญาณเข้าก็ 0.7 นะครับ อันนี้ mono stereo นะครับนี่ นะครับ ใช้งานปกตินะครับ มีท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับราคาอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับ 19,900 บาท อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานี หรือนะครับลูกค้าเอาสินค้ามือสอง นะครับ เอาสินค้ามือสองมาตีเทิร์นได้นะครับ ตีเทิร์นเป็นของมือหนึ่งได้นะครับ ทางร้านผมรับตีเทิร์นด้วยนะครับ มือหนึ่งผมก็รับตีเทิร์นนะครับ 19,900 บาทนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ 3,000 วัตต์ที่ 3,000 วัตต์ที่ 8 โอห์ม 4 โอห์มอยู่ที่ 5,500 นะครับ2 โอห์มอยู่ที่ 7,000 นะครับ ต่อข้างนะ ต่อข้างนะครับ ราคาอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวผม on เครื่องนะครับ อาจจะมีไฟสีแดงนะครับ standby นะครับรีเลย์ B-TECH นะครับ D7000 19,900 บาทนะครับ ขับเบสขับกลางได้สบายนะครับ นะครับ อันนี้ขับกลาง อันนี้ขับเบสนะครับ 19,900 บาทนะครับ เบสก็โหลดได้ถึง 2 โอห์มนะครับ สเปคเครื่องนะครับ 18 21 ได้สบายนะครับผม นะครับ เสียงชัดมากนะครับ 19,900 บาทนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ชาร์จแบต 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 โอ้โห แรงๆนะครับ ไฟนะครับ เขาจะเป็นแบบว่าให้มันวิ่งสวยๆนะครับ เราดูเหมือนแบบว่าไฟมันวิ่งไวนะครับ เขาทำสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ แต่กำลังเครื่องนะครับ เหลือเยอะนะครับ ไฟจะได้วิ่งสวยๆนะครับ นะครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ Power ของ B-TECH นะครับ D7000 นะครับ2 Channel มือหนึ่ง19,900 บาทนะครับ ประกันอยู่ประมาณ 1 ปีนะครับ เต็มๆนะครับ ใบอินวอยห้ามขาดนะครับ ใช้แล้วนะครับ เอาไปแล้วใบอินวอยห้ามขาดนะครับ ประกัน 1 ปีนะครับ สเปคโหลดได้ถึง 2 โอห์มนะครับ สนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้สินค้ามือหนึ่ง นะครับ ก็ลูกค้าก็เอาสินค้ามือสองมาแลกตีเทิร์นทางร้านผมก็ได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ Power B-TECH D7000 นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สินค้าของวันที่ 11 เดือนมกราคม 2569 นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ